ถ้าวางตามซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้มันใหญ่มากอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินสตรอเบอรี่ที่สวนฮิกาชิอุระ จังหวัดไอจิอีกแล้วค่ะ ติดใจสวนนี้มากๆค่ะ เพราะมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ โดยเฉพาะสตรอเบอรี่สีขาวชอบมากเลยค่ะ สายพันธุ์นี้อร่อยมากค่ะ วันนี้เราก็จะกินสายพันธุ์นี้ก่อนเลยนะคะ
สตรอเบอรี่สีขาวค่ะทุกคน ทุกคนดู สีขาว เยอะมาก โอเค เดี๋ยวนะ อืม นุ่ม หอม หวาน อืม ทุกคน นุ่มนวล หอมหวานละลายในปาก これもここ。ใหญ่มาก อันนี้เป็น สีขาวอมชมพู
それあかんねん。これいったらあかんじゃん。
ものすごいよ、これ。
ฝั่งนี้ก็กินได้นะทุกคน แต่เน้นสีขาวอมชมพู
うん。
นี่
うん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 。
ถ้าวางตามซูเปอร์มาร์เก็ต
いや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 。
แพงมากนะทุกคน สวยไหม 私ってそっちに行ってる。สวยมากค่ะ
こっち食べよう。奥さん大きいよ食べてる。お、なんだこれ。ほんと甘いこれ。うん。
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินสายพันธุ์อื่นต่อเลยค่ะ สายพันธุ์นี้เป็น Star Night ค่ะทุกคน เนื้อแน่นๆ หอมหวานอร่อยค่ะ
สตาร์ไนท์แดงมากคาสิ
うん。
これ。うん。
うん。
อืมเนื้อแน่น หวาน อร่อยอืม
เนื้อแน่น หวาน อือหือ はい。
よいしょ。おお。うん。
อร่อยเนาะ
ちょうどいい。
太陽大丈夫。
うん、これ見えてる大丈夫。うん。全然大丈夫。
อือหือ สตาร์ไหน
うん。
แน่นๆ เดี๋ยวเราจะไปกินอีก สายพันธุ์หลาย สายพันธุ์อื่นอีกนะทุกคน ที่นี่มีหลายสายพันธุ์มาก เดี๋ยวเราจะไปกิน เอ่อ
<laughs> 飲むんだ。うん。
ไปต่อเลยค่ะ ไปกินสายพันธุ์อื่นต่อเลยค่ะทุกคน
うん。いいよ。これこれ。奥さんに。うん。
โอ้มันใหญ่มากอ่ะ How to กิน อืม อือหือ
よいしょ。あ、綺麗。
ป๊อโถ
食べるかな。
ใหญ่ ใหญ่แล้วก็สวยมาก
うん。
นี่ อือหือ อืม อืม เดี๋ยวเราสั่งกินอันนี้ที่ไหน これ食べて。
อืม
大変かも。
อืมสามีก็เชียร์แต่ลูกใหญ่ๆทุกคนอิ่มแล้วว่า
これ、これすごい。
อิ่มละใหญ่มากทุกคน食べて。綺麗ね。
よいしょ。
โอ
大きいよ。
้
大きい大きい。
โอ้โหすごいここね
うん。
旦那さん
うん。
これお願いกินให้หน่อยอิ่มแล้วอ่ะอืมโอ้
おい。
กินให้หน่อยค่ะเสือลูกนี้ก็ใหญ่มากนะสั่งกินให้หน่อยว้ามีแต่ลูกใหญ่ๆงามๆ
うん。อาหารเย็นวันที่いちご。
ฮะ
大きいの見つけたの。何だから見つけるか。これはもう大きいけどね、本当に。
อืมคุณสามีสายหน้าแล้วนะ
ほら、大きいけど、さっきのあれ見たらそうか。
ทุกคนฟาร์มนี้นะสุดยอดซานฟาร์มนี้สุดยอดมากเลยค่ะฮิกาชิอุระนะ